บัวขาวเริ่มทนไม่ไหวเขมรตอแยไม่เลิก ประกาศขอความช่วยเหลือกู่ไม่กลับแล้ว ยังคงมีดราม่ากันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะสำหรับมวยไทยกับกุนขแมร์ซึ่งเกิดเรื่องราวใหญ่โตระอุขึ้นอีกรอบค่ะ เมื่อรองประธานกิตติมศักดิ์สหพันธ์มวยกัมพูชาประกาศหานักชกเขมรเก่งๆจากทั่วประเทศที่จะมาโค่นบัวขาว หากทำได้เอาไปเลยบ้านรถยนต์ และเงินเดือนยาวกว่า สิบ ปีค่ะซึ่งทางบัวขาวบัญชาเมฆก็พยายามจะไม่ตอบโต้อะไรมาก สวนกลับเพียงแค่เรื่องของค่าตัวชกในรายการ World Fight Tournament ที่กัมพูชา ยังคงค้างจ่ายอยู่อีกจำนวน สองจุดสอง ล้านบาทค่ะ ล่าสุดบัวขาวได้เคลื่อนไหวอีกครั้งผ่านทางเพจบัญชาเมฆจิม ด้วยข้อความบอกว่า ขอพูดอีกครั้งนะครับ บัวขาวเองเป็นคนไทยแท้ๆ ไม่ใช่คนกัมพูชาที่มาอยู่เมืองไทย ได้ดิบได้ดีแล้วลืมกำพืชเนรคุณแผ่นดินเดิม บัวขาวเองเป็นคนไทยเชื้อสายกุย และไม่ได้อับอายด้วยว่ามีชาติพันธุ์แบบนี้ คนในประเทศไทยมีความหลากหลาย ทั้งภาษา วัฒนธรรม มีทั้งคนไทยเชื้อสายจีน คนไทยเชื้อสายมอญ คนไทยเชื้อสายยวน คนไทยเชื้อสายลาว คนไทยเชื้อสายตะวันออกกลาง คนไทยเชื้อสายอินเดีย และอื่นๆอีกมากมาย ถึงแม้กระทั่งคนไทยเชื้อสายกัมพูชาก็ตาม ทุกคนล้วนเป็นคนไทยทั้งสิ้น ภูมิใจในความเป็นไทย และเราก็ให้เกียรติกับประเทศอื่นๆเหมือนกัน ใครแปลเป็นภาษากัมพูชาได้ ก็ช่วยให้เขาเข้าใจทีครับ ซึ่งล่าสุดทางทีมงานเพจบัวขาวได้บุกไปยัง เฟซบุ๊ก ของไตสีจันทนค่ะ รองประธานกิตติมศักดิ์สหพันธ์มวยกัมพูชา เพื่อชี้แจงเผื่อทางกัมพูชาไม่เข้าใจภาษาไทย เป็นไปได้ช่วยตามบัวขาวให้ทีครับ บัวขาว himself has no problem with the Kun Khmer or the Cambodian, but he had other problems that he would like to beg for help from gentlemen and honorable person in Cambodia's boxing cycle, helping to follow up the purse of latest fighting in Cambodia World Fight Tournament, which is still pending in the amount of two point two million baht. Thank you for your kindness and thank you for this opportunity as well. สำหรับวันนี้ขอบคุณแหล่งข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์ออนไลน์ด้วยนะคะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ